ครับทีนี้นอกจากครับรถป้านในลาดบางนี้นอกจากเอ็นนุ่มไหวประจันแล้ว
ค่ะ อืม
เห็นนุ่มเดือนทริปกัน
อ๋อมันแหละ
มันเนี่ย ก็เลยมองนุ่มเดือนทริปมาว่างเอาแล้วนุ่มปองนุ่มล่าไปเนี่ยเริ่มเต็มข้างต่างนุ่นแล้วนะครับเพราะว่าบรรยากาศที่อำเภอหาดใหญ่ครับประชาชนชาวไทยพุทธทยอยออกมาซื้อขนมเดือนทิพย์กันแล้วนะครับเตรียมใจทำบุญในวันศาสตร์เดือนทิพย์บุญแรกด้านแม่ค้าเผยราคาสินค้าเพิ่มขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาทำให้ยอดขายลดลงครับ
อืม ค่ะ
นี่เลยนะครับบรรยากาศปอคาเมคายานตลาดสดพลาซ่าเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ครับเริ่มนำขนมที่ใช้ในการทำบุญเดือนสิบถังนุ่มลานุ่มตอมนุ่มเจาะหูนุ่มปองนุ่มบานุ่มเตียนนะเยอะแต่แม้ครับออกมาวางขายเพื่อเตรียมชายทำบุญในวันเดือนสิบในวันชาติเดือนสิบนั่นแหละหรือว่าจะเรียกกันว่าทำบุญเดือนสิบบุญแรกนะถึงตรงกับวันที่18กันยายน2567นะครับต่อเช้านี้เอง
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งบรรยากาศจะมีประชาชนชาวไทยพุทธทยอยออกมาซื้อขนมเดือนสิบกันอย่างต่อเนื่องครับซึ่งแม้ว่าบรรยากาศจะไม่ค่อยคึกคักเหมือนปีที่ผ่านมาเนื่องจากส่วนใหญ่เนี่ยจะซื้อกันแบบประหยัดประหยัดทักยิดครับ
ขณะที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเองก็บอกกับทีมข่าวนะว่าได้นำนมเดือน10เนี่ยมาวางขายวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกก็คือเรียกว่านะบรรยากาศก็ยังไม่ได้คึกคักเท่าที่ควรนะคะก็คาดว่าก่อนวันทำบุญเดือน10เนี่ยก็จะคึกคักมากว่านี้เลย
อ่า
วันนี้แหละนะว่าคึกคักจังนะคะ
ครับ
ส่วนราคานมเดือน10ในปีนี้ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากว่าต้นทุนในการผลิตโดยเฉพาะราคาน้ำมันน้ำตาลแป้งมะพร้าวแล้วก็ข้าวเหนียวปรับตัวสูงขึ้นเลยนะคะอย่างนมล่าเนี่ยปีที่แล้วขายอยู่โลละ120ค่ะพอมาปีนี้ก็เพิ่มขึ้นเป็นโลละ160 บาทเลยค่ะนี่เพิ่มขึ้นไม่ใช่ที่เลยนะคะ
อืม ครับ
ชุดขนมพองค่ะจากเดิมเนี่ยเล็กนูขายอยู่20 บาทปรับขึ้นเป็นชุดละ25
ครับ
บาทค่ะแล้วก็มีขนมเจาะหูถุงละ20 บาทอีกทางร้านก็จะมีการขายทั้งราคาสูงและก็ราคาปลีกด้วยหรือว่าใครเทอยากอีแบงเซอร์อย่างละนิดอย่างละน้อยคือเซอร์นุ่มนีมังนุ่มนีมังก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะก็ขายตั้งแต่ราคา20
อืม อืม
บาทค่ะเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะพอช่วงนี้เนี่ยน่าจะกำลังซื้อน่าจะน้อย
อืม
ลองฟังเสียงของแม่ค้าเลยค่ะ
อ๋อก็ใช้ได้ลูก แต่เหมือนปีก่อนๆมากกว่านี้ แล้วของก็ขึ้นราคาของก็แพงแพงทุกอย่างเลย ปีก่อนๆขายอย่างนี้ก็20ตอนนี้ก็ขาย25แล้ว อันนี้เมื่อก่อนขาย103 100ตอนนี้ขาย106แล้ว มันแพงแพงขึ้นหมดเลย ไม่ว่าอะไร น้ำมันน้ำตาลแป้งอะไรที่เขา ซื้อมาทำนี้แป้ง ขึ้นหมด ก็ต้องขึ้นตาม เราก็ได้นิดหน่อยไม่ใช่ได้มากเลยลูก ซื้อได้ตลาดสดปาท่ามาได้เลยค่ะ แม่ค้ามีหลายคน เยอะแยะเลยมาซื้อเลยของไม่แพงตอนนี้มาซื้อได้ค่ะ ร้านอยู่หัวโค้งนำดีนะคะ มาซื้อได้เลยค่ะ